ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูกสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ตำบลชอนสารเดชอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับมีวิวเขาสวยๆอยู่ทางด้านหลัง สองสาม ลูกนะครับด้านหน้าติดถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่งนะครับเป็นถนนสี่เลน แยกมาจากตัวตลาดอำเภอโคกสำโรงประมาณสิบสองกิโลนะครับ ทางด้านหน้าแปลงที่ดินติดถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่งนะครับด้านหน้าของเราตรงนี้นะครับ เนื้อที่ตามเอกสารสิบห้าไร่เศษๆนะครับส่วนเอกสารก็เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับด้านหน้าติดถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่ง เก้าสิบห้าเมตรนะครับด้านข้างฝั่งทาง ขวานะครับคือฝั่งทางด้านนี้ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินนะครับฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งทางด้านขวานะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณสองร้อยหกสิบเจ็ดเมตรนะครับ รั้วกำแพงเป็นหลักเขตแดนนะครับติดกับร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ แนวเขตแดนก็จะเป็น รั้วเสาปูนนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนอยู่ใกล้หมู่บ้านนะครับหมู่บ้านตรงนี้เป็นหมู่บ้านชอนสารเดชนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านหลังนะครับคือฝั่งทางด้านนี้นะครับ แนวเขตแดนก็จะเป็นแนวข้าวโพดที่เรามองเห็นอยู่ไกลๆนะครับ ฝั่งทางด้านหลังนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณแปดสิบห้าเมตรนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยนะครับ ตั้งอยู่บนเนิน เขาหลังเต่านะครับ เป็น ที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยนะครับรับรองว่าที่ดินแปลงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับเป็นเนินหลังเต่านะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นฝั่งทางด้านซ้ายนะครับก็ติดกับร้านอุปกรณ์ก่อสร้างเหมือนกันนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบเก้าเมตรนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยมากนะครับเหมาะสำหรับทำธุรกิจได้หลายๆอย่างนะครับ เหมาะสำหรับที่จะทำหมู่บ้านจัดสรรนะครับรีสอร์ทร้านอาหารร้านกาแฟคาเฟ่หรือปั๊มน้ำมันก็ดีนะครับถนนพหลโยธินเส้นนี้นะครับก็จะวิ่งออกไปทางภาคเหนือนะครับไป นครสวรรค์นะครับไปเพชรบูรณ์นะครับ ส่วนฝั่งทางด้านขวานะครับก็จะไปทาง อำเภอโคกสำโรงนะครับไปลพบุรีนะครับไปอำเภอโคกสำโรงก็ประมาณ สิบสอง กิโล จังหวัดลพบุรี สามสิบห้า กิโลนะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เจ็ดสิบสาม กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต หกสิบสอง กิโลนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินสวยๆติดถนนสี่เลนนะครับที่จังหวัดลพบุรีขอแนะนำที่ดินแปลงนี้นะครับสวยมากนะครับตั้งอยู่บนเนินเขาหลังเต่านะครับน้ำไม่มีท่วมไม่มีขังอย่างแน่นอนนะครับท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับนัดดูที่ดินกับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับสนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่อง ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูกฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ